สุดท้าย นี่ไงสองหมื่นห้าพันห้าร้อยใช่ไหมใช่ไหมทุกคนดู big win ไปแล้วฮะ สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Galaxy Miner นะครับเป็นเกมของทางค่าย พี จี นะฮะโดยที่วันนี้ตัวผมนั้นพกทุนมา หนึ่งพัน บาทนะครับผมจะมาปั่น auto สิบทีให้ดูนะครับสำหรับเว็บบาลอนแปดแปดอ่ะไปชมกันเลย auto สิบทีนะทุกคนนะ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็เจ๊งครับผมจัดไปบิดละพัน ลุย เอาไว้ เป็นไง สั้นๆได้ใจความฮะ จึ้ง อืมเรียบร้อย ไอ้ยาได้อยู่ฮะได้อยู่ เป็นไง จึกจึกจึกเขาให้ จึกจึกจึก โอเคกำไรฮะกำไรอยู่กำไรแล้ว จึกจึกจึก เป็นไง สองพันฮะ โอเค auto สิบทีนะทุกคนนะ น้องๆหนูๆอย่าทำตามนะครับผมสำหรับใครที่ไม่มีทุนนะครับผม สำหรับใครที่ คันไม้คันมือทนไม่ไหวจริงๆมานี่เลยบาลอนแปดแปดยินดีต้อนรับทุกคนโอเคตอนนี้เราเข้าไปสู่โบนัสแล้วนะครับ โอ้โห ฟีเจอร์เกมนี้ อย่างที่รู้ๆกันนะครับผมภายในสามตานะทุกคนถ้าไม่ได้ก็คือหมด ถ้าไม่ได้เลยนะ นี่ไงจบ โอ้โหมาเร็วเค็มเร็วจริงโบนัส อะไรครับเนี่ย โอเคเรายังกำไรอยู่นะทุกคนนะทุนหนึ่งหมื่น อืมสามพันฮะสวยงาม สวยงามอลับตา โอเคเข้า bonus time อีกแล้วทุกคนเฮ้ยตัวแพงว่ะ หินส้มตัวแพง ไอ้หินส้มชื่อแปลกๆนะหินส้ม โอเค ไป แรนดอมแรกไป ยังได้อยู่ ไม้ต่อไปครับทุกคน ใครเล่นที่เก่าแล้วมันไม่เคยได้นะเว้ยคือไม่เคยได้โบนัสเลยเงี้ยคือแนะนำให้ย้ายที่ได้แล้วนะอย่าไปเล่นที่เดิมๆนะทุกคน การเลือกสถานที่คือสิ่งสำคัญในการปั่นสล็อตเช่นเดียวกัน แล้วก็พวกที่ bet อ่า bet ตาละบาทสองบาทนี่อย่าหาทำนะทุกคนนะโอ้โหอย่าไปเล่นเลย bet สองบาท นี่แนะนำถ้าทุนเยอะอัดไปเลยไม้ละสิบบาทก็ยังดี ได้ก็ได้เยอะหน่อยทุกคน อืมตอนนี้เรามาสองจุดห้าละสองหมื่นห้าแล้วนะ หนึ่งหนึ่งคือนับเป็นหนึ่งพันนะทุกคนเท่าทุนเรา โอเคไม้สุดท้าย นี่ไงสองหมื่นห้าพันห้าร้อยใช่ไหมใช่ไหมทุกคนดู big win ไปแล้วฮะ อืมกำไรอย่างรวดเร็วทุกคน bet พันสิบตา auto สูตรนี้ใช้ได้เอาไปใช้กันนะน้องๆหนูๆนะ ไอ้ยามาอีกแล้วว่ะทุกคน โอ้โห ของเขาดีจริงๆหกตัว เข้าโบนัสอีกแล้ว ใครที่ไม่เคยได้โบนัสนะต้องเปลี่ยนแล้ว ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกหนึ่งทางเลือกบาลอนแปดแปดทุกคนนะที่นี่เขาไม่มีเงื่อนไขจุกจิกจู้จี้ฮะ ฝากไปไม่เล่นก็ถอนได้ทุกคนสุดยอดจริง อืมดูดเข้ามา เก้าตอนนี้เราเก้าพันแล้วนะ ไม้สอง ไม้สองวิ่งไป ไม้สามวิ่งไป อื้อหือเรียบร้อยฮะ ไม่เป็นไร เก้าพัน จบยัง อ่ะ อีกตา ไอ้ยา ยังได้ฮะ ยังได้ เสียวเสียวแม่สุดท้ายแล้วครับทุกคน อือหือ ยังได้อยู่ ทิ้งท้ายฮะ สองจุดห้า สองพันห้านะทุกคนนะ โอ้โห ดูดิ เป็นไง ออโต้สิบที bet ละพัน อันนี้ทุนหมื่นนะทุกคนนะ ถ้าทุนน้อยก็ไม่จำเป็นต้องเล่น bet พันก็ได้เลยคือแบบ ทุนร้อยหนึ่งก็เล่น bet สิบบาท auto สิบทีไป ได้ก็ได้ครับ ไม่ได้ก็เลิก การเล่นสล็อตไม่จำเป็นต้องเล่นทั้งวันนะทุกคนนะ โอ้โห ฝากไว้อีกหนึ่งทางเลือกครับ บาลอนแปดแปดที่นี่สุดยอดจ้า